ไม่ทัน
สวัสดีครับในนามสนามซุปเปอร์สตาร์อารีนานะครับวันนี้ได้รับเกียรติจาก อาจารย์ปิยพงษ์ผิวอ่อนนะฮะเดินทางมาเยี่ยมเยียนสนามเรานะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ โอ้ยดีใจวันนี้เพราะเป็นเกียรติอย่างมากกับสนามซุปเปอร์สตาร์เรานะครับเพราะเป็นการบริหารจัดการสนามใหม่เป็นผู้บริหารชุดใหม่เพราะฉะนั้นต้องอาศัย
ครับ โอ้ย เออ
แรงบันดาลใจแต่หลายๆท่านที่มาใช้บริการครั้งนี้ก็เลยจะถามอาจารย์วันนี้แวะเวียนและบรรยากาศมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมฮะจาก
ครับ คือผมเคยมาบ่อยแล้วนะครับเพราะว่ามาทำรายการก็หลายครั้งแล้วก็มาเตะฟุตบอลก็หลายครั้ง
ครับผม
สนามแห่งนี้ก็เป็นอีกสนามหนึ่งที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่มาเตะฟุตบอลในร่ม
ครับผม
บรรยากาศก็อยู่ใจกลางเมืองนะครับแถวลาดพร้าวแถวรามคำแหงไปมาก็สะดวกนะครับ
ครับผม ครับ ใช่ครับใช่
แล้วบรรยากาศก็สบายนะฮะคนที่จะชอบในการออกกำลังกายนี่ก็สามารถที่จะมาได้นะครับ
ครับผม
มีทั้งสนามห้าคนสนามเจ็ดคนเล่นได้หมดนะฮะ
ครับผม
บรรยากาศดีครับ
ใช้ใช้มาตรฐานเจ็ดคนในเรา สามสิบห้าคูณห้าสิบตารางเมตรครับก็
ดีฮะดีฮะก็ถือว่ามาแล้วดีฮะมันออกมาสบายฮะเดี๋ยวนี้
ร่มด้วย ครับ
นะฟุตบอลในร่มก็เป็นพื้นอีกพื้นฐานหนึ่งที่จะพัฒนานักฟุตบอลไทยนะครับ
ใช่ครับผมก็อีกอย่างหนึ่งเรากำลังปรับปรุงด้านบนก็คือเป็นโซนห้องสันทนาการจัด
โอ้ดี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 ฮะ
ครับมีงานอีเวนต์ต่างๆนะฮะรองรับก็คือหนึ่ง
ครับ
รับปริญญาวันเกิดนะฮะฉลองอะไรต่างๆงานแต่งงานแต่งงานรับอีเวนต์ได้เลยนะครับลานจอดรถเราก็มีร้อยกว่าคันภายในแล้วด้านนอกเรามีมีลานจอดเสริมด้วยฮะอาจารย์ครับผมก็วันนี้เป็นเกียรติอย่างมากเลย
ครับ อ๋อดีดี ฮะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองเพราะว่า
ขอบคุณครับ
ตัวผมเองก็อยู่ในแวดวงกีฬาฟุตบอลถ้ามีจะมีอะไรให้ช่วยเหลือ
ครับ
หรือว่าในอนาคตถ้ามีอะไรที่อยากจะมาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์
คนในวงการฟุตบอล
ครับผม
ย่อมไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับไม่
ก็ไม่มีอะไรมากก็แวะทักทายอาจารย์แล้วก็
ครับ
ยินดีต้อนรับอาจารย์อย่างมากวันนี้เป็นเกียรติอย่างมากนะฮะกับสนามซุปเปอร์สตาร์อารีนานะครับกราบขอบคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ทานข้าวยังครับเนี่ย